เออเนี่ยวันนี้ว่าจะไปเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์เสร็จแล้วก็จะไปต่อที่บ่อนไก่
จะไปทำไมอ่ะที่นั่นอ่ะสองที่นั่นโดนเผาแล้วไม่รู้เลยเหรอ
<laughs> ฮะ ใครเผาวะ
โอ้ยพี่ดาวนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ บอกแล้วว่าอย่าใส่เล่น เดี๋ยวใครเขาเข้ามาเห็นเข้าเดี๋ยวนึกว่าแม่ฉันใส่ของปลอม
โธ่คุณลูกไก่อ่ะพูดซะพี่ดาวอ่ะเสียเลย เอาถอดก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตครับ
อ้าวพี่โดมเชิญค่ะ
เอออ่าสวัสดีครับ คุณกุ๊ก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 หรือว่าคุณลูกไก่
ค่ะ
นั่งคุยอะไรกันอยู่ล่ะครับ อุ้ยมาเกี่ยวอะไรกับดาวนี่มานั่งเบียดพี่เรื่องอะไรเนี่ย
ก็ดาเป็นกาด
อ๋อ
เป็นกาดน่ะก็ต้องดูแลเจ้านาย ไม่ให้หมูให้หมามาแทะโลมได้
อือหือ อ๋อ เป็นกาด
เออ
เออคุณคุณลูกไก่เลี้ยงกาดด้วยเหรอครับ
คะ เออเปล่าค่ะไม่ได้เลี้ยง พี่ดาวอะเขาเป็นคนที่มีอุดมการณ์ค่ะ
อ่ะ อ๋อ อุดมการณ์อุดมการณ์ยังไง
ก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ มีเงินล่อ มีข้าวให้กินแล้วก็มีตำแหน่งการนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
อ๋อ
ถูก
อ๋อ อุดมการณ์
อืม
อือหือ เชื่อจ้ะโอ้โห
ไม่ชงเชเลย
อือหืออุดมการณ์จริงๆด้วยหูยขนลุก